ค่ะสวัสดีค่ะไม้พาเลทอ้อยค่ะ และแล้วก็มาถึงวันที่ เสร็จหมดแล้วนะคะ10ชุดที่ลูกค้าสั่งค่ะ ลูกค้าภูเก็ตสั่งค่ะ ก็อันนี้ก็กำลังทาสีโต๊ะอยู่นะคะ โต๊ะเนี่ยจริงๆคือ ต้องทาสี top บนก่อนนะคะแล้วถึงจะทาในส่วนล่างค่ะเพราะสีมันจะได้เสมอกันนะคะ ก็อันนี้กำลังไล่ทาอยู่นะคะ10ตัวค่ะ มีบางส่วนที่อยู่ด้านบนก็ยังไม่ได้ทำนะคะทำสีแค่10ตัวก่อนนะคะ10ชุดค่ะ โต๊ะ10ตัวเก้าอี้40นะคะ ก็อันนี้เป็นเก้าอี้ที่ว่ารอทาสีนะคะ นี่กำลังทาสีอยู่ค่ะ อันนี้เป็นการทาสีรอบแรกนะคะจะต้องมีการทาสี2ครั้งค่ะ กำลังทาสีอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะที่ทาสีทั้งขาทั้งเก้าอี้นะคะแต่ว่าเป็นรอบแรกนะคะ สีอาจจะยังไม่ขึ้นเงาสวยนะคะต้องรอรอบที่2ก่อนค่ะแต่ก่อนจะทาได้ก็ต้องรอ24ชั่วโมงก่อนนะคะให้สีแห้งก่อนนะคะถึงจะทาได้ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวไล่ทาสีที่ขานะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมไม้พาเลทอ้อยค่ะขอบคุณที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาซื้อของตลอดเวลานะคะทำให้ไม้พาเลทอ้อยดำเนินงานได้มาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ